เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda ครับ Civic ปี 2001 ครับ Civic Dimension รถบ้านสวยๆเลย สภาพดีนะครับ ภายในอันนี้ไม่ใช่ครับ รูปนี้ไม่ใช่นะครับ ต้องเป็นรูปนี้นะครับ ภายในนะครับเบาะหนังครับ เบาะมีขาดบ้าง เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า พร้อมเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัส ราคาเล้าๆครับ 49,000 บาทเท่านั้นเอง ราคามอไซค์ขับเที่ยวขับใช้งานขับเดินทางได้สบาย รถยังสวยครับ สภาพยังดี 49,000 บาท ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย เล่มเอกสารครบ ภาษี 68 ครับ ยันปีหน้าเลยใช้กันยาวๆ เครื่องดีเกียร์ดี แอร์เย็น เพลงมีฟังครับ ขายราคาถูกๆนะครับ ซื้อไปต่อทำกำไรก็ได้ ซื้อใช้งานคุ้มค่าได้รถสภาพดีราคาถูก ตัวสีอาจจะมีตำหนิบ้างเล็กๆน้อยๆครับ แต่โดยรวมแล้วโอเคครับ สีเดิมบาง ห้องเครื่องสะอาดคันหน้าเรียบๆเดิมๆ ไม่มีชนหนักครับ พิกัดดูรถอยู่สมุทรปราการ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ